สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับร้านตุนมอเตอร์ไบค์นะครับผม วันนี้นะฮะทางร้านนะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็นเจ้า Honda ซี อาร์ เอฟ นะครับ สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับผมนะฮะ ปี สองพันสิบสอง นะครับผมสภาพเดิมๆ หล่อๆ ไม่เคยลุยฮะ ไม่เคยลุยแน่นอนครับนะที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับไมล์น้อยนะครับผม หนึ่งในตองอูเลยก็ว่าได้นะครับผมสภาพอย่างนี้ปีขนาดนี้สภาพนี้นี่ถือว่าหล่อมากๆนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมพามาดูนะฮะว่าสภาพสวยๆหล่อๆที่ผมว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะฮะ คันนี้นะฮะ อ่าฮะติดป้องแอนเดิมครับผม นะฮะ กระจกเดิมครับ มือเบรกเดิมครับมือเบรกเดิมครับ นะฮะสายสายคันเร่งนะครับเดิมๆครับผมนะฮะน้ำมันเดิมๆครับผม นะฮะมีสีลอกร่อนบ้างครับตามอายุครับผมนะฮะ ชุดสีนะครับสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะชุดสีสวยๆนะครับ นะฮะไม่มีรอยถลอกนะครับชุดสีสวยๆเลยฮะ ชุดสีสวยๆเลยฮะ นะฮะ หัวโช้คนะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยถอดนะครับหัวโช้คเดิมๆนะครับผมไม่เคยถอดครับผมนะฮะไฟเลี้ยวเดิมครับไฟเลี้ยวเดิมฮะ ฮะ หัวน็อตเห็นไหมสวยๆฮะ ต่อมานะฮะ ยางนะครับลายเส้นยางยังอยู่เห็นไหมฮะนะฮะลายเส้นยางยังอยู่นะครับผม นะครับ ดุมสวยๆนะครับดุมล้อสวยๆเลยนะฮะ ครับไม่มีขี้ดินนะครับไม่มีดินแดงนะฮะสภาพเงาครับสวยๆเลยฮะ กาดโช้คนะครับสวยๆนะครับ นะฮะ โช้คนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ ดูได้เลยครับไม่รั่วไม่ซึมเห็นไหมฮะ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นะฮะ ชุดสีฝั่งขวานะครับสภาพสวยๆนะครับผมไม่มีรอยถลอกนะครับสติ๊กเกอร์ไม่มีรอยถลอกนะครับผมสภาพสวยๆเลยฮะ ถังน้ำมันฝั่งขวานะครับสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบนะครับ นะ สติ๊กเกอร์ป้ายเบนซินเก้าหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ออกจากศูนย์มาอย่างนั้นเลยครับเจ้าของรักษาดีมากครับผมคันนี้นะ ออกมานะฮะเป็นห้องเครื่องนะครับนะฮะ mark เดิมยังอยู่เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่นะครับ นะฮะ mark เดิมยังอยู่นะครับสภาพเครื่องสวยๆนะครับ นะฮะคันนี้นะครับฝั่งขวานะฮะอ่าเจ้าของมีล้มล้มแปะมาบ้างนะครับทีหนึ่งนะฮะผมแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานด้วยครับนะฮะเห็นไหมฮะล้มแปะมาทีเดียวครับ นะฮะฝั่งนี้นะฮะจะเป็นสี อ่ ลอกล่อนนิดนึงครับก็ตามอายุครับผมนะฮะ ตรงตรงตรงฝั่งคลัตช์นี้อาจจะมีรอยนิดเดียวครับผมไม่น่าเกลียดครับ นะฮะ มานะครับรถนะฮะไม่เคยลุยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมรถไม่เคยลุยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมฮะ น็อตเดิมๆครับสภาพสวยๆโครงสวยๆนะฮะ นะฮะ ชุดสีฝั่งขวาสวยๆนะครับผมไม่มีรอยถลอกนะครับนะฮะ กาดท่อนะครับมีนิดเดียวนะฮะนะฮะไม่ใช่รอยถลอกนะครับอ่าเป็นรอยจุดๆนะฮะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับกาดท่อสวยๆนะครับผม มีบ้างครับเล็กน้อยนะฮะ นะฮะ ต่อมานะฮะที่พักคนซ้อนนะครับสภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะ นะโช้คนะครับสภาพสวยๆนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะ สวิงอาร์มนะครับสวยๆนะฮะ ยูนิแท็กก็สวยๆนะครับนะฮะ มีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับก็ตามอายุมานะฮะแต่ว่าไม่เคยลุยแน่นอนครับ นะฮะ โช้คสวยๆนะครับอ่าฮะที่ล็อกสายเบรกสวยๆนะฮะแต่ว่ามีบางอันนะครับที่อาจจะแตกบ้างเพราะเป็นพลาสติกนะฮะก็ตามอายุครับโดนแดดบ้างมันก็กรอบเป็นธรรมดาครับแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานครับอันนี้ใส่ไว้ครับอ่าครับอ่าต่อมานะครับเป็นปั๊มเบรกนะครับ mark เดิมเห็นไหมฮะยังอยู่เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่เห็นไหมฮะอ่าแล้วก็จานเบรกหนาๆครับ หนาๆเลยครับจานเบรกหนาๆเลยครับสวิงอาร์มสวยๆนะฮะ ยางดอกเต็มนะครับยางดอกเต็มนะฮะ ฮะคันนี้มาพร้อมกับ rack นะครับ rack มาแถมให้นะฮะ ชุดสีนะครับสวยๆนะฮะท้ายสวยๆนะครับสติกเกอร์เดิมนะฮะยังอยู่เห็นไหมฮะ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับบ่งบอกได้ว่ารักษาดีมากครับผม คันนี้มาพร้อมกับทะเบียนนะครับหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับผมทะเบียนสวยๆเลยฮะ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับฟังหลังนะไฟเลี้ยวเดิมนะฮะ สภาพสวยๆครับ นะฮะ ต่อมานะครับเป็นยางนะครับลายเส้นยางเห็นไหมฮะยังอยู่เห็นไหมฮะยังอยู่เลยฮะ ดุมก็สวยๆเช่นเคยครับผมไม่มีขี้ดินนะครับสภาพเงาๆครับ ฮะ ต่อมาประคองโซ่สวยๆนะครับสเตอร์นะครับ ยังมีอยู่เยอะนะครับผม ประคองอ่าเสื้อที่บังโซ่สติกเกอร์เห็นไหมฮะยังอยู่เห็นไหมฮะ น็อตเดิมนะครับ สวิงอาร์มสวยๆนะฮะ โช้คเห็นไหมฮะ โช้คหลังสวยๆนะครับ ชุดสีฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมฮะ สภาพสวยๆนะครับ เบาะนะครับไม่มีรอยขาดนะครับเบาะเดิมนะฮะไม่มีรอยขาดนะครับ สภาพก็ยังสวยๆอยู่ครับ ยังวงไว้สวยๆอยู่ครับ นะฮะชุดสีฝั่งซ้ายนะครับสวยๆเลยนะฮะ ที่พักเท้าคนซ้อนนะครับนะฮะสภาพ สวยๆเห็นไหมฮะ คนขี่สวยๆนะครับ โครงนะฮะไม่มีรอยถลอกนะครับ รถบ้านสายจอดครับ จอดทั้งปีฮะ โครงสวยๆเลยฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะเห็นไหมฮะชุดสีสวยๆครับหล่อๆฮะไม่มีรอยถลอกนะครับสติ๊กเกอร์สวยๆครับ ไม่มีรอยถลอกนะฮะ เป็นห้องเครื่องฝั่งซ้ายบ้างนะครับห้องเครื่องฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมฮะผมให้ดูข้างในเลยนะฮะ mark เดิมยังอยู่เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่นะครับเห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่นะครับผม นะฮะรถหล่อๆเลย ผมบอกเลยว่าหล่อๆแน่นอนได้ไปไม่มีผิดหวังฮะ เห็นไหมฮะฝั่งซ้ายสวยๆเลยฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยๆไม่มีล้มแปะนะครับ นะฮะ ถังน้ำมันนะครับฝั่งซ้ายไม่มีบุบนะครับนะฮะไม่มีบุบสภาพสวยๆเลยครับ ยังคงความสวยไว้ฮะปลอกแฮนด์เดิมเช่นเดิมครับ ประกับเดิมฮะ นะฮะ หัวน็อตนะฮะไม่มีรอยถอดเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะไม่มีรอยถอดเห็นไหมฮะ นะฮะ มือคลัตช์สวยๆครับ นะฮะไม่มีรอยนะฮะ ไฟเลี้ยวเดิมครับผมไฟเลี้ยวเดิม นี่ครับ หัวน็อตเดิมเห็นไหมฮะ ไม่มีรอยถอดครับผม หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดครับนะฮะ ดูครับเห็นไหมกาดหม้อน้ำครับสวยๆครับ นะฮะ ปั๊มเบรกหน้านะครับ mark เดิมยังอยู่เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่นะครับผม จานเบรก เต็มๆฮะ จานเบรกเต็มๆครับ โช้คหน้านะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะ สภาพสวยๆเลยฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับโช้คหน้าฝั่งซ้ายนะฮะ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นะฮะ ดอกยางก็เต็มครับนะฮะ ดุมก็สวยๆครับเช่นเดิมครับผมนะฮะบังโคลนหน้าก็สวยๆครับ รอยถลอกไม่มีฮะ เดี๋ยวผมพาดูระบบไฟนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับแนะนำก่อนครับว่าคันนี้นะครับไมล์นะฮะ อยู่ที่นะครับ เก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูระบบไฟนะฮะระบบไฟฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายระบบไฟติดนะครับ ฝั่งขวาบ้างฮะ ฝั่งขวาระบบไฟติดนะครับ ไฟหรี่ติดนะฮะ ไฟผ่าหมากบ้างล่ะ ไฟผ่าหมากนะฮะ ติดนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟผ่าหมากติดนะฮะ ไฟผ่าหมากติดนะครับ แต่ดังฟังชัดนะครับแต่ดังฟังชัดนะฮะอ่าอีกรอบหนึ่งครับ แต่ดังฟังชัดนะครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูเสียงเครื่องบ้าง นะครับผม เสียงเครื่องนะครับอ่าเอ้ากุญแจนะฮะมีสองดอกนะครับนะฮะ ชิปยังอยู่นะฮะโค้ดยังอยู่นะครับกุญแจมีสองดอกนะครับ อ่าฮะ พาฟังเสียงเครื่องบ้างครับ เสียงเครื่องนะครับ เดินเรียบๆนะครับเดินเรียบๆนะฮะ เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะครับ นะฮะ เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดนะฮะ เสียงเครื่องเดินเรียบๆนะครับ สภาพ สวยๆเลยฮะ เมื่อถ่ายให้ดูวงกลมนะครับรอบๆนะฮะ สภาพสวยๆนะครับผม ใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับผม นะฮะ ผมฟังเสียงเครื่องครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ฟังกัน รับเครื่องก่อนครับ คันนี้นะฮะ รถ ซี อาร์ เอฟ นะครับ สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะครับผม ไมล์ เก้าพัน โลแท้ๆนะครับผมไมล์ เก้าพัน โลแท้ๆนะครับผมเจ้าของเก่าอายุเยอะแล้วครับนะฮะ ขี่ไม่ไหวฮะ แล้วก็ ไม่เคยลุยนะครับแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรถบ้านแท้ๆนะครับจอดเก็บไว้อย่างเดียวนะครับ คันนี้นะฮะ ภาษีไม่ขาดนะครับผมถึงปีหน้าปีห้าเจ็ดเลยฮะไอปีหกเจ็ดเลยฮะ ปีหน้านะครับปีหกเจ็ดเลยฮะภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะฮะ กุญแจสองดอกนะครับผมกุญแจสองดอกนะครับนะฮะ รถสภาพสวยๆแบบนี้หนึ่งในตองอูแบบนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับผมคันนี้นะครับโช้คจะสูงกว่านะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะฮะ นะฮะสภาพสวยๆขี่แล้วทรง smart นะครับผม คันนี้นะครับ อ่าเปิดราคานะครับเบาๆนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม นะฮะใครสนใจนะครับสภาพแบบนี้อย่าช้านะครับผม ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับผม ร้านนะครับอยู่ที่กทมนะครับเจริญกรุงครับแถวแถวเอเชียทิกครับผม วันนี้นะครับขอขอบคุณครับ